สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับจะเป็นชุดวิ่งบนล่างนะครับ สถิติของเขานะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับเดินมาแล้วนะครับสิบงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสิบหกมิถุนายนหกสี่นะครับ เลขที่ออกนะครับ แปดหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะครับ เลขที่ผมให้ไปนะครับ หนึ่งสามสี่หกนะครับ เข้าที่เลขหนึ่งกับเลขหกนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ต่อไปนะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นี้นะครับ เลขวิ่งบนล่างนะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับที่จะถึงนี้นะครับ สี่ตัวนะครับวิ่งบนล่างนะครับ แปดศูนย์หนึ่งและก็เลขสามนะครับ สี่ตัวนะครับสูตรวิ่งบนล่างนะครับของงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นี้นะครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ